ทะเลคอรัลครอบคลุมพื้นที่ สี่จุดเจ็ดเก้า ล้านตารางกิโลเมตร เป็นที่ตั้งของ Great Barrier Reef แนวปะการังขนาดใหญ่ที่สุดในโลก กว้างใหญ่ งดงามและเป็นธรรมชาติ มันคือส่วนหนึ่งของโลกที่พิเศษและไม่มีที่ไหนเหมือน แนวปะการังแห่งนี้ตั้งอยู่ชายฝั่งตะวันออกของออสเตรเลีย คอยเกื้อหนุนสิ่งมีชีวิตที่อยู่กันอย่างหนาแน่น สัตว์ที่พบเจอได้ทั่วโลก ที่นี่ สัตว์ในธรรมชาติเติบโตแพร่พันธุ์ในสภาพแวดล้อมงดงาม และเป็นธรรมชาติของทะเลคอรัล ซึ่งมีระบบนิเวศทางทะเลที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในโลก เปราะบาง ซับซ้อน และประจันหน้ากันบางครั้ง ร่วมการเดินทางอันน่าทึ่งไปกับเรา เพื่อสำรวจความอัศจรรย์น่าพิศวงแห่ง Great Barrier Reef ขุมทรัพย์มีชีวิต ทะเลคอรัลกว้างใหญ่ แผ่ตัว สองพัน กิโลเมตร ไปตามชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของควีนส์แลนด์ ออสเตรเลีย ทะเลนี้ได้ชื่อตามปะการังงดงามที่ก่อตัวอยู่ด้านล่าง นั่นคือ Great Barrier Reef สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ทะเลคอรัลเป็นทะเลเขตอบอุ่นที่เป็นธรรมชาติดั้งเดิมและเงียบสงบ มีฝนตกบ่อยรวมทั้งพายุไซโคลนเขตร้อนในฤดูฝน ขณะน้ำตื้นเลียบชายฝั่งลึกประมาณ สามสิบห้า เมตร แนวปะการังด้านนอกอาจจมดิ่งได้ลึกกว่า สองพัน เมตร ที่ทะเลคอรัล สิ่งมีชีวิตทุกชนิดอาศัยอยู่และเติบโตแพร่พันธุ์ในสภาพแวดล้อมทางทะเลที่อุดมสมบูรณ์ ฉลามเสือคือสัตว์ผู้ล่าขั้นสูงสุดชนิดหนึ่งใน Great Barrier Reef คล่องแคล่ว ทรงพลัง และดุร้าย มันโตได้กว่า ห้า เมตร ทำให้เป็นฉลามชนิดหนึ่งที่ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ฉลามเสือมีถิ่นที่อยู่กว้างใหญ่ พบเจอได้ทั้งในน้ำตื้นและน้ำลึกของทะเลคอรัล มันได้ชื่อจากแถบสีเข้มบนร่างกาย ที่ดูคล้ายลายของเสือ โดยพื้นฐานมันเป็นสัตว์เร่ร่อน มันจะไปตามกระแสน้ำอุ่นและมักอยู่ในน้ำลึกตามแนวปะการัง แต่ก็ไปยังน้ำตื้นเช่นกันเมื่อต้องไล่ตามเหยื่อ มันไม่ค่อยเลือกกิน และเป็นที่รู้กันว่ามันกินเกือบทุกอย่างรวมทั้งนก ปลา งูทะเล และฉลามตัวอื่น และยังเคยทำร้ายพยูนด้วย แต่มีอาหารชนิดหนึ่งที่มันชอบที่สุด นั่นคือเต่าทะเล และมันยอมเดินทางไกลเพื่อให้ได้กิน อาหารจานโปรด แม้มันจะชอบกินเต่าที่ยังมีชีวิต แต่ฉลามเสือแห่ง Great Barrier Reef ยังชอบซากเต่า หรือเต่าอ่อนแรงที่ลอยอยู่บนผิวน้ำด้วย เต่าตัวนี้ตายจากโรคเพลียความร้อน และถูกซัดออกทะเลตอนน้ำขึ้น ฉลามที่ถูกไขมันจากซากเต่าเน่าล่อใจ จะยอมว่ายน้ำไกล เพื่อตามหาอาหาร และเมื่อพวกมันมาถึงเป้าหมาย ก็พากันรุมทึ้งกินเหยื่อ น่าเศร้าที่เต่าตัวเมียตัวนี้ตายก่อนจะได้วางไข่ พลังดิบของฉลามน่าสะพรึงกลัว มันฉีกกระดองและเนื้อหนังด้วยฟันแหลมคม ฉลามเสือผู้ป่าเถื่อนรุนแรงกินซากเต่าอย่างง่ายดาย มันโหดร้ายและป่าเถื่อน ฉลามเสืออำมหิต คือสัตว์ผู้ล่าที่น่ากลัวที่สุดชนิดหนึ่งในทะเลคอรัล ยักษ์ใหญ่ใจดีตัวนี้คือปลาเก๋าดอกหมากยักษ์ มันตัวหนักได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัม เป็นปลาที่ใหญ่ที่สุดชนิดหนึ่งในทะเลคอรัล มันเป็นปลาติดบ้าน มันไม่เคยไปไกลรังและสบายใจกับการอยู่บริเวณเดิมในแนวปะการังตลอดชีวิต มันเป็นปลาที่ฉลามในแถบนั้นเกรงใจ พวกมันอยู่ร่วมกันได้แต่จะอยู่ให้ห่างกัน ปากของมันกว้างใหญ่ และกินได้มากเหมาะสมกับปาก ปากใหญ่มากจนบ่อยครั้งที่มันกินเหยื่อในคำเดียว และเพื่อนรักของมันคือปลาตัวจิ๋วชนิดนี้ ปลาพยาบาล สองคู่หูสร้างความสัมพันธ์ประหลาดที่ได้ประโยชน์ร่วมกัน ปลาเก๋าดอกหมากยักษ์มีผิวหนังที่หลุดลอกรวมทั้งปรสิตที่ต้องกำจัด และมันยังต้องอาศัยปลาพยาบาลทำความสะอาดให้ ปลาพยาบาลได้สิทธิ์เต็มที่ มันว่ายเข้าไปในปากปลาเก๋าเพื่อทำความสะอาดได้ ไม่ว่าจะเย้ายวนแค่ไหน ปลาเก๋าก็จะไม่กินเพื่อนและทาสผู้ภักดี เป็นความสัมพันธ์ในการทำงานที่ดี ปลาเก๋าดอกหมากยักษ์ได้กำจัดปรสิตที่น่ารำคาญและปลาพยาบาลได้กินอาหารสบายๆ สิ่งนี้เรียกว่าความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกัน แต่ก็เหมือนความสัมพันธ์ทั่วไป ที่ไม่ได้เป็นไปตามที่คิดเสมอ ปลาพยาบาลได้ชื่อว่าชอบเอาเปรียบปลาเก๋าที่เชื่อใจ บางครั้งมันกินเนื้อเยื่อที่ยังดีอยู่ซึ่งเป็นอันตรายต่อปลาเก๋าได้ แม้ปลาพยาบาลจะทำไม่สมควรเป็นครั้งคราว แต่ความสัมพันธ์ประหลาดนี้กลับเป็นไปได้ เช่นเดียวกับแนวปะการังที่ซับซ้อน ชีวิตในทะเลคอรัลมีทั้งแปลกประหลาดและมหัศจรรย์ หนึ่งในความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของ Great Barrier Reef คือ วาฬหลังค่อมผู้สง่างาม มันฟื้นจากสภาพใกล้สูญพันธุ์ ตั้งแต่มีการควบคุมการล่าวาฬ ประชากรวาฬหลังค่อมที่ชายฝั่งตะวันออกของออสเตรเลียเพิ่มจากจำนวนน้อยถึง หนึ่งร้อย ตัวไปเป็นกว่าหมื่นตัวในปัจจุบัน ทุกปีระหว่างเดือนมิถุนายนและกันยายนทะเลคอรัลกลับมามีชีวิตชีวาเมื่อวาฬหลังค่อมหลายพันตัวอพยพขึ้นเหนือตามชายฝั่งตะวันออกของออสเตรเลียมายังน่านน้ำอบอุ่นของแนวปะการัง เหล่าวาฬเดินทาง หนึ่งหมื่น กิโลเมตรจากแอนตาร์กติกามุ่งหน้ามาที่แนวปะการังเพื่อผสมพันธุ์และออกลูก ขณะอยู่ที่แนวปะการังพวกมันใช้เวลาส่วนใหญ่พักผ่อนและเล่นสนุกหลังจากอิ่มหนำในช่วงฤดูร้อนที่กินกุ้งคริลและแพลงก์ตอนในน่านน้ำแอนตาร์กติก วาฬหลังค่อมเต็มวัยเติบโตได้ใหญ่ถึง สิบหก เมตร และหนักกว่า สี่สิบ ตัน ตัวเมีย จะกินมากถึง สองพัน กิโลกรัมในหนึ่งวัน ช่วงฤดูผสมพันธุ์ วาฬหลังค่อมตัวผู้จะสร้างเสียงเพลง ที่เชื่อกันว่าเพื่อดึงดูดตัวเมีย เพลงประกอบขึ้นอย่างอัศจรรย์ด้วยเสียงคลิก เสียงคราง เสียงโหยหวนน่าขนลุก ด้วยรูปแบบพิเศษที่ยาวกว่า ยี่สิบ นาที ระหว่างลมหายใจ มันมีชื่อเสียงจากลีลากระโดดพ้นน้ำที่น่าตื่นเต้น วาฬชนิดนี้ชอบเล่นสนุกและกระโดดโลดเต้นในผืนน้ำของแนวปะการัง แม้มันจะตัวมหึมา แต่มันก็พุ่งตัวพ้นน้ำขึ้นมาได้ ไม่มีใครรู้ว่ามันทำแบบนั้นทำไม ผู้เชี่ยวชาญบางคนคิดว่าเป็นการกำจัดปรสิต ขณะคนอื่นสร้างทฤษฎีว่าแค่เพื่อความสนุก ไม่ว่าเพราะอะไร มันก็ได้สร้างปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ พวกมันยังชอบตีผิวน้ำด้วยหางหรือครีบกว้าง ซึ่งอาจเป็นวิธีสื่อสารถึงกัน และอาจเป็นวิธีแสดงความมีอำนาจระหว่างฤดูผสมพันธุ์ วาฬหลังค่อมขี้เล่นแห่งทะเลคอรัล ทั้งตัวใหญ่และมีตัวตนชัดเจน เป็นภาพที่น่ามองที่ Great Barrier Reef ทะเลคอรัลที่ทอดตัวยาวกว่า สองพัน กิโลเมตร ได้บำรุงเลี้ยงประชากรปลาเขตร้อนจำนวนมากที่สุดในโลกกลุ่มหนึ่ง ตั้งแต่ตัวที่เล็กมาก ไปจนถึงตัวที่ใหญ่ที่สุด แนวปะการังโอบอุ้มปลาหลากหลายชนิด ปลากว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชนิดพันธุ์อาศัยอยู่ที่นี่ พวกมันแตกต่างกันมากทั้งเรื่องรูปร่าง สีสัน และขนาด ที่นี่จึงเป็นสถานที่อัศจรรย์ จำนวนปลาที่มากและหลากหลาย ทำให้ที่นี่ไม่เหมือนที่ใดในโลก ด้วยทะเลคอรัลที่คับคั่งไปด้วยสิ่งมีชีวิตทางทะเล ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะพบสัตว์ต่างชนิดพันกันกว่า หนึ่งร้อย ชนิดในแนวปะการังเดียว บางชนิดอยู่ตามลำพัง บางชนิดมากันเป็นฝูงใหญ่ ปลาก็เป็นส่วนสำคัญของห่วงโซ่อาหารในทะเลคอรัล ปลาหลายชนิดพันธุ์ต้องอาศัยปะการังเพื่อกินเป็นอาหารและเป็นที่อยู่ นั่นทำให้พื้นที่นี้บนโลกมีความพิเศษ และเป็นระบบนิเวศทางทะเลที่อุดมสมบูรณ์และซับซ้อนที่สุดในโลก ทะเลคอรัลเต็มไปด้วยสัตว์น่าอัศจรรย์ ที่แต่ละชนิดมีพฤติกรรมและลักษณะทางกายภาพที่แต่ละชนิดมีพฤติกรรมและลักษณะทางกายภาพที่แตกต่างกัน
Every day
ปลาตัว นี้อาจดูเหมือนปลา
I help my mom do housework.
ทั่วไปตัวอื่น เว้นแต่ลักษณะชัดเจนอย่างหนึ่ง
Monday, I help my mom do housework.
นั่นคือขากรรไกรประหลาด
Tuesday, I help my mom do housework.
มันคือปลานกขุนทองปากยื่น และภาพที่มัน
Wednesday,
โจมตีเหยื่อ
I help my mom do housework.
เป็นภาพที่เหลือเชื่อ
Thursday, I help my mom do housework.
มันมีขากรรไกรที่ยืดออกได้
Friday,
ยาวที่สุดในทะเลคอรัล
I help my mom do housework. Saturday, I help my mom do housework.
กุ้งตัวน้อยช่างยั่วยวน
Sunday.
ปลานกขุนทองตัวเมียตัวนี้เตรียมโจมตี เอ็นขนาดใหญ่สองชิ้นทำให้มันยืดขากรรไกรได้อย่างอัศจรรย์ เมื่อยืดออกเต็มที่ ปากจะกลายเป็นท่อ และมันดูดกลืนกุ้งได้อย่างอย่างรวดเร็ว ด้วยความเร็วเป็นพิเศษและขากรรไกรที่ยืดได้ยาวที่สุดในอาณาจักรสัตว์ ปลานกขุนทองปากยื่น ปรับตัวเข้ากับชีวิตที่ต้องล่าเหยื่อในทะเลคอรัลได้อย่างดี แม้รูปลักษณ์ของสัตว์ชนิดนี้จะไม่ชวนมอง แต่มันสำคัญต่อความสมบูรณ์ของสภาพแวดล้อมแห่งนี้ เช่นเดียวกับสัตว์ชนิดอื่นที่อาศัยอยู่ใน Great Barrier Reef ปลิงทะเลดูเหมือนหนอนตัวโตใต้น้ำ มันคลานไปตามพื้นทะเล กินแพลงก์ตอนและสารอินทรีย์ที่สลายตัว แม้ปลิงทะเลจะพบได้ทั่วโลก แต่มันมีมากมายเป็นพิเศษในทะเลคอรัล มันร่อนทรายพื้นทะเล โดยใช้เท้าท่อที่เหมือนหนวดจำนวน สามสิบ ข้าง ซึ่งอยู่รอบปากของมัน สูบน้ำเข้าทางปากและท้ายลำตัว พวกมันย่อยกินวัตถุอินทรีย์ และขับถ่ายอย่างอื่นออกมา น่าทึ่งที่ของเสียที่ออกมาสะอาดยิ่งกว่าสิ่งที่รับเข้าไป แม้สิ่งที่ขับถ่ายออกมาอาจดูเหมือนของเสีย แต่มันกลับดีต่อสภาพแวดล้อม พวกมันเหมือนเครื่องดูดฝุ่น กรองทรายแล้วทำให้สะอาดขึ้น ทรายสะอาดสำคัญต่อความสมบูรณ์ของป่าชายเลนแนวปะการัง แนวหญ้าทะเลจะมีสภาพดีกว่าเมื่อมีปลิงทะเลจำนวนมาก อาจไม่มีใครสนใจพวกมัน แต่มันกลับเป็นดาวเด่นในแบบตัวเอง มีบทบาทสำคัญต่อความสมบูรณ์ และระบบนิเวศละเอียดอ่อนของ Great Barrier Reef เหมือนกล้องตาเรือที่กำลังถูกเก็บ กั้งตั๊กแตนใบมีดฝังตัวอยู่ในพื้นทะเล มันรออยู่แบบนั้น พร้อมทำให้เหยื่อประหลาดใจ เช่นเดียวกับกั้งตั๊กแตนเจ็ดสี มันเองก็เป็นผู้ล่าที่เชี่ยวชาญ ด้วยแขนสปริงและกรงเล็บยาวแหลมคม มันแทงเหยื่อของมัน เมื่อวางกับดักและซ่อนตัวแล้ว ถึงเวลารอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น เช่นเดียวกับนักซุ่มล่าทั่วไป มันรู้ว่าความอดทนคือกุญแจสำคัญ การมองเห็นของมันยอดเยี่ยม มันมองเห็นลานสังหารได้รอบ สามร้อยหกสิบ องศา ในที่สุด การรอคอยก็ส่งผล เมื่อปลาที่ไม่รู้ตัวว่ายเข้ามา แต่มันเล็งพลาดเป้า ทำให้ปลาหนีไปได้ แต่มันจะไม่พลาดเป็นครั้งที่สอง คราวนี้โดนเป้าหมายอย่างจัง มันแทงปลาเหมือนฉมวก จากนั้นจึงลากเหยื่อลงไปในโพรงเพื่อกินเป็นอาหาร ปลาตัวนี้จับกินได้ง่าย เมื่อกั้ง มันลวงตาและอันตรายถึงตาย กั้งตั๊กแตนเจ้าความคิด คือนักดาบที่ลูกดกที่สุดแห่งเกรทแบริเออร์รีฟ